สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายในหัวข้อการแจกแจงค่าสถิตินะครับ ตัวอย่างก็คือ น้ำหนักของถั่วลิสงพันธุ์หนึ่ง มีการแจกแจงแบบปกติที่มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 10 กรัมนะครับ และค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 25 กรัม ถ้าสุ่มเก็บถั่วลิสงพันธุ์ดังกล่าวมา 24 ฝัก จงหาความน่าจะเป็นที่ถั่วลิสงทั้ง 24 ฝักจะมีน้ำหนักเฉลี่ยระหว่าง 2.45 กับ 2.5 กรัมครับ จากนั้นเราก็มากำหนดตัวแปรนะครับ ค่ามิวก็คือ ค่าเฉลี่ยของกลุ่มประชากรนะครับ ก็เท่ากับ 10 กรัม จากนั้น ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับเท่ากับ 25 กรัม แล้วก็ซิกมากำลังสองก็จะได้ 625 นะครับ แล้วก็ n ก็คือถั่วลิสงที่สุ่มมาก็จะเท่ากับ 24 ฝักนะครับ ก็จะได้ความน่าจะเป็นที่ x bar อยู่ระหว่าง 2.45 กับ 2.55 นะครับ วิธีทำก็คือผมจะใช้ในกรณีที่ 1 นะครับ เพราะว่าเราทราบค่าซิกมากำลังสองนะครับ ก็จะเปลี่ยนจาก x bar ให้เป็น z นะครับ สูตรก็มีว่า x bar ลบมิว หารด้วยซิกมาส่วน root n นะครับ ก็จะได้ความน่าจะเป็นที่ x bar อยู่ระหว่าง 2.45 กับ 2.55 นะครับ ก็จะเท่ากับ x ลบมิว หารด้วยซิกมาส่วน root n นะครับ มากกว่า 2.45 ลบมิวหารด้วยซิกมาส่วน root n นะครับ จากนั้นก็น้อยกว่า 2.55 ลบ ค่ามิว ส่วนด้วยซิกมา หาร root n นะครับ จากนั้นก็แทนค่านะครับ 2.45 ลบ 10 10 ก็คือค่ามิวนะครับ จากนั้นหารด้วย ค่า n ขอไปครับค่าซิกมาก็คือ 25 นะครับ หารด้วย root n ก็คือ root 24 นะครับ จากนั้น 2.55 ลบ 10 หารด้วยค่า 25 ส่วน root 24 นะครับก็จะได้ความน่าจะเป็นที่ z อยู่ระหว่างลบ 1.48 กับลบ 1.46 นะครับ จากนั้น ก็มาดูในส่วนของรูปภาพนะครับ ผมก็จะใช้หลักการแบบรูปใหญ่ลบรูปเล็กนะครับ ก็จะได้ความน่าจะเป็นที่ z อยู่ระหว่างลบ 1.48 กับลบ 1.64 นะครับ จากนั้นก็ ไปเปิดตารางนะครับ ก็จะได้ค่ามาที่ 0.0722 ลบด้วย 0.0694 นะครับ ก็จะได้ 0.0028 จากนั้นเราก็สรุปนะครับ ก็จะได้ว่าความน่าจะเป็นที่ถั่วลิสงทั้ง 24 ฝัก มีน้ำหนักเฉลี่ยระหว่าง 2.45 กับ 2.55 เท่ากับ 0.0028 นะครับ เรามาดูตัวอย่างในข้อที่ 2 กันนะครับ โจทย์ก็มีว่าถ้าหลอดอิเล็กทรอนิกส์ที่ผลิตจากโรงงานที่ 1 มีอายุการใช้งานเฉลี่ย 1,400 ชั่วโมง มีค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานที่ 200 ชั่วโมง ในขณะที่หลอดอิเล็กทรอนิกส์ที่ผลิตจากโรงงานที่ 2 มีอายุการใช้งานเฉลี่ย 1,200 ชั่วโมง และค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานที่ 100 ชั่วโมง ถ้าสุ่มหลอดอิเล็กทรอนิกส์จากโรงงานที่ 1 และ 2 มาจำนวนเท่ากันคือ 125 หลอด จงหาความน่าจะเป็นที่หลอดอิเล็กทรอนิกส์ ที่ผลิตโดยโรงงานที่ 1 จะมีอายุการใช้งานเฉลี่ย มากกว่าหลอดอิเล็กทรอนิกส์ที่ผลิตโดยโรงงานที่ 2 อย่างน้อย 160 ชั่วโมงนะครับ จากนั้นเราก็มากำหนดตัวแปรกันนะครับ เริ่มจากในส่วนของโรงงานที่ 1 นะครับ ค่าเฉลี่ยของโรงงานที่ 1 นะครับก็คือ 1,400 ชั่วโมงครับ ในส่วนของซิกมานะครับก็คือ ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือ 200 ชั่วโมงครับ จากนั้น ซิกมา1กำลัง2ก็จะได้ 40,000 ชั่วโมงนะครับ จากนั้นค่า n1 นะครับจะเท่ากับ 125 ก็คือ จากโรงงานที่ 1 และที่โรงงานที่ 2 สุ่มมาเท่ากันนะครับ จากนั้นโรงงานที่ 2 ค่าเฉลี่ยของโรงงานที่ 2 ก็คือ มิวจะเท่ากับ 1,200 ชั่วโมงนะครับ จากนั้น ส่วนแบ่งเบนมาตรฐานก็คือ 100 ชั่วโมงนะครับ ในส่วนของโรงงานที่ 2 แล้วก็ซิกมา2กำลัง2ก็จะได้ 10,000 ชั่วโมงนะครับ n 2ก็จะเท่ากับ 125 ครับ วิธีทำก็คือเนื่องจากโรงงานที่ 1 มีอายุการใช้งานเฉลี่ยมากกว่าโรงงานที่ 2 อย่างน้อย 160 ชั่วโมงครับ ก็จะได้ความน่าจะเป็นที่ p x bar 1ลบ x bar 2เท่ากับ 160 นะครับ จะใช้ในกรณีที่ 1 โดยเราทราบค่า ในส่วนของซิกมา1กำลัง2และ ซิกมา2กำลัง2นะครับ ก็จะได้สูตรก็คือความน่าจะเป็นที่ x bar 1ลบ x bar 2ลบด้วยมิว1ลบมิว2นะครับ หารด้วย รูทซิกมา1กำลัง2หาร n บวกกับ ซิกมา2กำลัง2หาร n นะครับ แทนค่าก็จะได้เท่ากับ 160 ลบด้วยค่ามิว1ลบมิว2นะครับ หารด้วย ซิกมา1กำลัง2ส่วน n 1บวกด้วยซิกมา2กำลัง2ส่วน n 2นะครับ ก็จะได้ความน่าจะเป็นที่ z เท่ากับ160ลบด้วย 1,400 ลบด้วย 1,200 นะครับ หารกับราก รูท 40,000 ส่วน 125 บวกกับ 10,000 ส่วน 125 นะครับ ก็จะได้ความน่าจะเป็นที่ z เท่ากับลบ2นะครับ จากนั้นเรามาดูในส่วนของรูปภาพนะครับ ความน่าจะเป็นที่ z เท่ากับลบ2เราก็วาดรูปในส่วนของรูปที่1นะครับ ค่าจะเป็นลบมันก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเท่ากับค่าที่เป็นบวกนะครับ จากนั้นเราก็ไปเปิดตารางในที่ความน่าจะเป็นที่ z น้อยกว่า เท่ากับ2ก็จะได้ 0.9772 นะครับ จากนั้นเราก็จะมาสรุปนะครับ ความน่าจะเป็นที่หลอดอิเล็กทรอนิกส์ที่ผลิตโดยโรงงานที่ 1 จะมีอายุการใช้งานเฉลี่ยมากกว่าหลอดอิเล็กทรอนิกส์ที่ผลิตโดยโรงงานที่ 2 อย่างน้อย 160 ชั่วโมงจะเท่ากับ 0.9772 นะครับ ขอบคุณครับ